สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อใน กลางเดือน มกราคมนะอ่าขอโทษครับ กลางเดือนธันวาคม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการ พยากรณ์นะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีนะครับ เข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น สอง อี พี นะครับ เพราะว่ามีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด หก ครั้งมันเยอะเกินไป ก็เลยขออนุญาตแบ่งเป็น สอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ มีดาว สาม ดวงย้ายนี่นะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม ดวงย้ายตามมาใน อี พี ที่สอง ฝากติดตามรับฟังด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สอง เนาะ จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด หก ดวงนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ อี พี นี้กันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ มีดาวเกตกลุ่มหลักครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อน มาอัปเดตก่อนว่าดาวประจำตัวของเราเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ก็ยัง เอ่อ เขาเรียกว่า ถอยหลังมาสู่ราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเนาะ ก็คือตอนณขณะนี้ยังไม่ถอยนะครับแต่ว่ากำลังจะถอยแล้วเนาะ แต่ว่า เดือนมกราคมเนี่ยเขาจะถอยหลังนะ ไปอยู่ในเรือนมิถุนแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็เลยทำให้ช่วงเดือน ธันวาจนถึงมกราคมเนี่ย จนถึงประมาณกลางๆเดือนหรือประมาณมกราโดยประมาณเนี่ยนะครับ ยังเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังอยู่นะครับ ยังไม่ให้ประโยชน์ ยังไม่ให้คุณนะครับ ต่อให้ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างตำแหน่งปทุมเกณฑ์นั่นเองนะครับ คือดาวพฤหัสบดีเป็นห้าเนาะ เอาขอโทษเป็นสี่ครับ ขออภัย ดาวพฤหัสบดีเป็นสี่นะครับ อ่า จะหมายถึงสิ่ง ที่เป็นปทุมเกณฑ์ก็คือเนื้อหอม เกณฑ์เนื้อหอม เกณฑ์ที่จะทำให้ อ่า คนมีนเนี่ยนะครับ มีคนนิยมชมชอบในตัวเรา มีคนสนับสนุนส่งเสริมตัวเรา และเราก็จะได้ความมั่นคงด้วย เพราะดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งของพันธุ พันธุคือครอบครัว คือรากฐานดังนั้นเนี่ยจะทายได้เลยว่าตนุพันธุคือมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับ เพราะว่าหมายถึงตัวเราอย่างมั่นคงนะครับ มีเกณฑ์ได้อสังหา คำว่าได้อสังได้อสังหาหมายถึงมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ แล้วก็ การงานดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนการงานด้วยครับกัมมะไปสถิตที่เรือนพันธุจึงหมายความว่ากัมมะพันธุกัมมะพันธุคืองานที่มีความมั่นคงงานที่อยู่ในระดับเสถียรระดับหนึ่งแล้วเพราะว่า มันไม่เหมือนรายเดือนเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งพันธุเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดสิบสองปี พูดง่ายว่า คุณทำงานถอยหลังกลับไปเนี่ยครบสิบสองปีหรือยัง ถ้าเผื่อยังไม่ถึงสิบสองปี ก็แปลว่าอ่ะมันมันก็ถือว่ามั่นคงเร็วกว่าปกติแต่ถ้าถึงสิบสองปีแล้วก็แปลว่าโอเคปกติแต่ถ้าใครที่เกินสิบสองปีก็แปลว่าอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยิ่งถ้าเผื่อเกินนิดหน่อยได้เท่าไหร่ยิ่งดีแต่ถ้าเกินมากก็แปลว่าเออเราเสียเวลามานานละนะครับเราใช้เวลานานกว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้แต่ถ้าใครใช้เวลาไม่ถึงสิบสองปีครับถือว่าเร็วมากถือว่าดีมากถือว่าเราโอเคมากๆแล้วนะครับแต่ความมั่นคงนี้ผมต้องแยกแยะให้ฟังว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้มั่นคงเหมือนกันหมดและไม่ใช่ว่าทุกคนจะร่ำจะรวยจะอะไรนักหนานะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งประครับประเนี่ยหมายถึงตรงกันข้ามกับความว่าเกษตรเกษตรคือความมั่นคงแต่พอไปอยู่ตรงข้ามจึงเป็นประโดยเฉพาะการงานเนี่ยเป็นประเลยก็หมายความว่าบางทีการงานเนี่ยมั่นคงนะแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนหรือต่อจากนี้ไปจะเริ่มมั่นคงขึ้นไม่ได้แปลว่าที่แล้วมามั่นคงนะครับบางคนนะเออแต่บางคนอยู่ในตำแหน่งเสถียรอยู่แล้วตั้งแต่แรกบางคนเพิ่งจะมามั่นคงเอาตอนนี้ก็เป็นไปได้คือมันมีทุกรูปแบบไม่ได้แปลว่า เอ่อมันจะต้องเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่า อา อาชีพ อายุ สำคัญนะครับอายุนี่สำคัญที่สุดเลย คุณกำลังอยู่ในรอบไหนของดาวพฤหัสบดีในสิบสองปีคือเราสมมติว่าเกิดมาอายุสามสิบปีเนาะมันก็ต้องมากกว่าสิบสองปีเนี่ยสองรอบก็คือยี่สิบสี่ถูกไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยสามสิบหกใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยบางคนอายุเกินสามสิบหกไปแล้วบางคนอายุต่ำกว่าสามสิบหกมันก็สามรอบสองรอบแล้วแต่คนบางทีก็ห้าอ่าสี่รอบอย่างเงี้ยแล้วแต่คนเนาะดังนั้นเนี่ย ก็ให้รู้เอาไว้ว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันย่อมไม่เท่ากันเข้าใจไหม อายุตอนเนี้ยอายุตอนเนี้ย แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนยี่สิบสี่บางคนสามสิบสองบางคน เอ่อหกสิบเนี่ยมันไม่เท่ากันครับแล้วจะบอกว่าเท่ากันได้ยังไงถูกไหมเพราะบางคนยังเรียนอยู่มันเท่ากับคนที่ทำงานเหรอแล้วคนที่ทำงานเท่ากับคนเกษียณเหรอถูกไหมครับดังนั้นมันไม่เท่ากันดังนั้นผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทายไม่ได้แต่แค่บอกว่า การทายแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ต้องกันหน้าแหกไว้ก่อนนะครับถ้าทายแบบมั่นใจมั่นโหนกมั่นหน้าเนี่ย ผิดแน่นอนเพราะว่าคนเราไม่มีวันคำคำว่าเหมือนกันคือถ้าใครเข้าใจดวงชะตาอย่างลึกซึ้งจะเข้าใจว่าคำพยากรณ์จะไม่มีเป็นหนึ่ง เพราะถ้าเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ผิดเมื่อนั้นครับเพราะว่าคุณมั่นใจเกินเหตุเพราะมนุษย์เราไม่มีคำว่ามั่นมั่นแบบ ไอเราถามตัวเองโอเคอาจจะผิดอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ตรงแต่ไม่ใช่แปลว่าคนอื่นไม่ตรงนี่ครับถูกปะเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้จับกลุ่มนั่งรวมกันแล้วฟังพร้อมกันแล้วบอกว่าอ๋อฉันตรงนะฉันไม่ตรงนะมันย่อมมีอยู่แล้วว่ามีคนตรงและคนไม่ตรงเข้าใจไหมครับไม่ได้แปลว่านักพยากรณ์แบบเออไม่แน่จริงไม่นู่นนี่นะไม่ใช่คนละเรื่องแต่แค่บอกว่าการดูดวงภาพรวมแบบเนี้ยการดูดวงรายเดือนเรียกว่าดวงรายเดือนแล้วกันดวงรายเดือนแบบเนี้ยมันคือความไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าใจไหมครับมันคือกลุ่มคนราศีและคนกลุ่มคนราศีเนี่ยมีเดือน ต่างกัน มีวันที่ต่างกันอายุต่างกันเพศต่างไอ้เพศไม่เท่าไหร่มีแค่สองแต่เอาเป็นว่าอายุต่างกันแล้วก็อาชีพต่างกันจะทำให้รวยเหมือนกันได้ไหมบางคนเนี่ยเกิดลัคนามีน อ่ะสองคนแล้วกันคนสองคนเกิดลัคนามีนเหมือนกันคนหนึ่งทำงานวิศวกร อีกคนหนึ่งทำงานแม่บ้าน ถามว่าได้เงินเดือนเท่ากันเหรอครับถูกปะเออแล้วคำพยากรณ์บอกว่าจะรวยเหมือนกันอ่ะ วิศวกรรวยแน่นอนแต่ถามว่าแม่บ้านจะรวยได้เหรอ ทำแค่แม่บ้านอ่ะอืมจะรวยเหรอครับคือต้องเข้าใจว่ามันไม่มีทางดังนั้นเนี่ย คนราศีเดียวกันหรือลัคนาเดียวกันมีสิทธิ์คำพยากรณ์แตกไปได้หลายรูปแบบมากๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ได้ร้อยรูปแบบเลยเออดังนั้นเนี่ยมันต้องเข้าใจคือคุณต้องเข้าใจก่อนต้อง common sense นิดนึงต้องเข้าใจแบบกฎ ข้อแรกก่อนว่าการดูดวงเนี่ยอย่าเหมารวมอย่าคิดว่าต้องเป็นฉันทั้งหมดอ๋อต้องถูกทั้งหมดหรือต้องผิดทั้งหมดไม่ใช่มันต้องถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูกอันนี้ไม่ถูกอันนี้คนอื่นอาจจะถูกฉันอาจจะไม่ถูกอ่ะฉันถูกคนอื่นไม่ถูกก็มีแต่เราแค่ไม่ได้มานั่งจับกลุ่มรวมกันแล้ว อ่า reaction พร้อมกันเข้าใจไหมครับเออดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้เนาะอ่ะจบที่ดาวพฤหัสบดีจบก่อนว่าคุณจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งในเรื่องการงานความมั่นคงครอบครัวอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูดาวเกตดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่ห้ามกราคมหกเก้าดาวเกตย้ายจากราศีเมษไปทางนี้นะเพราะว่าคนอื่นเขาสวนทางไปทางนี้มีเกตกับ ราหูมาทางนี้เกตก็เลยออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในเรือนตนุทับลัคดาวเกตทับลัคมีทั้งด้านดีและด้านเสียแต่ด้านเสียน้อยส่วนมากด้านดีมากกว่าด้านดีก็คือดาวเกตจะทำให้คนราศีมีนเนี่ยลึกซึ้งหมายความว่าคือดาวบาปประเคราะห์ดาวเกตไม่ใช่ดาวบาปประเคราะห์นะครับแต่เป็นดาวที่เป็นดาวอภัยกฤษนะครับดาวอภัยกฤษตัวนี้พอเวลามาทับลัคจะเกิดข้อดีคือความลึกซึ้งแบบสุดๆไปเลย มีเซนส์มีลางสังหรณ์เยี่ยมเลยแต่มันแค่สองเดือนตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมนับไปนะครับแต่ข้อเสียคือดาวเกตเป็นดาวแห่งความวุ่นวาย นะครับเป็นดาวแห่งความวุ่นวายเมื่ออยู่ที่ไหนจะสร้างความจะสร้างความวุ่นวายที่นั่นจะสร้างความวุ่นวายเรื่องนั้นๆพอมาทับลัคจะเป็นคนคิดมาก ก็เซนส์แรงมันเลยทำให้คิดมากไงครับอย่างเช่นรู้เยอะก็คิดมากก็เครียดมากเขาบอกว่ารู้เยอะไปก็ไม่ดี รู้น้อยไปก็ไม่ดีรู้น้อยไปก็เสียเปรียบถูกเอาเปรียบแต่รู้มากก็ panic อืมประมาณนี้ดังนั้นดาวเกียรติทับลัคประมาณว่า panic ครับเป็นประเภทประเภทที่แบบ มัน มันรบกวนสมองรบกวนความคิดรบกวนจิตใจนะครับประมาณนี้แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยเนาะก็เอาเป็นว่าพยายามนั่งสมาธิรวบรวมสติทุกอย่างก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็แก้ๆไปคนเรามีแต่ ต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะครับคือมีทุกอย่างเข้ามาในชีวิตก็ต้องมีปัญหานั่นแหละเป็นเรื่องปกติ ทีนี้ดาวพุธดวงที่สองโคจรเข้าสู่ราศีมังกร วันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าดาวพุธเนี่ยโคจรจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในเรือนลาภผลถือว่าดีในรอบหนึ่งปี วันที่สิบเอ็ดมกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์โดยประมาณนะครับ อ่าหรือวันที่สิบกุมภาพันธ์โดยประมาณทีนี้อ่าดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรใช่ไหม ดาว พุธ ไม่มีตำแหน่งแต่ว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากคือลาภผลคือตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วพูดง่ายๆลาภะคือโชคลาภไม่ต้องถามมากลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่า สิ่งที่ได้มาโดย ทั้งลงมือลงแรงหรือได้มาอย่างโดยไม่คาดฝันได้เช่นเดียวกันเขาเรียกพวกหวยรวยเบอร์พวก สิ่งเสี่ยงฟุกๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่คำว่าเสี่ยงฟุกเนี่ยเราต้องไปดูที่ภพปุตตะด้วยนะ ปุตตะดีลาภะดีถึงจะได้ถึงจะเสี่ยงได้ดีแต่มงคลลาภะดีแต่ปุตตะไม่ดีแปลว่าคุณเสี่ยงไม่ได้นะครับแปลว่าเหมือน เอ่อเหมือนกับคำว่า มีบุญแต่กำบังอ่ะอืมเพราะว่าอะไรคุณต้องไปหาทางอื่นเช่นการงานคุณอาจจะได้การงานดีมีโชคมีลาภแต่ไม่ใช่ลงทุนหรือเอ่อ เล่นหวยเลยเบอร์เล่นลอตเตอรี่แล้วคุณจะถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณต้องดูที่ปุตตะด้วยปุตตะดีหรือเปล่านะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะมาจากเรือนปัตตนิกับเรือนพันธุ พันธุลาภะคุณจะมีโชคลาภจากอสังหาครับอ่าพันธุแปลว่าอสังหาลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่าได้โชคลาภจากอสังหาแล้วยังมาพร้อมกับปัตตนิคือการเซ็นสัญญาคือพูดง่ายๆว่าเกณฑ์ลัคนาไปตกเรือนมังกรเนี่ยดีมาก และดาวเสาร์เป็นวินาศมันแปลว่ามีสิทธิ์จะขายได้ง่ายกว่าปกติปกติ แต่ถ้าเผื่อดาวเสาร์เป็นลาภะเนี่ยไม่ได้นะครับบางคนคิดว่าดาวเสาร์เป็นลาภะแล้วพันธุกับปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะแบบเนี้ยกุมเสาอะดาวพุธกุมเสาไม่มีปัญหานะดาวพุธกุมเสาเนี่ยดี เพราะเป็นดาวคู่สัมพล แต่มันเป็นคู่กาลกินีเหมือนกันมันจะมีความยุ่งยากในการวิ่งเต้นหน่อยเรื่องเอกสารเรื่องคำพูดแต่สุดท้ายก็จะได้มาแต่ ด้วยความที่ดาวเสาร์ไปเกษตรในเรือนมังกรเนี่ย ดาวเสาร์แปลว่าได้ยากได้ช้าและอีกอย่างหนึ่งแปลว่าความผิดหวังอีกต่างหากพอมันอยู่ในเรือนลาภะไปเกษตรดูเหมือนจะสมหวังแต่บางทีอ่ะ มันมันมันหนีครับ มันไม่ได้แปลว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่โทษทุกข์นะและอีกอย่างหนึ่งคือ ดาวเสาร์เกษตรเนี่ยแข็งหมายถึงที่ดินนั้นเนี่ยขายยาก ไม่ได้ว่าขายไม่ได้นะครับแต่ขายยากอืมถ้าดาวเสาร์ไปเกษตรเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าดาวเสาร์ไปเรือนวินาศเนี่ยจะขายง่ายขึ้นเพราะวินาศแปลว่า จบไงก็แปลว่ามันจบง่ายก็แปลว่ามัน อ่ามีใครมาซื้อฉันก็ขายได้หรือฉันก็พร้อมจะขายอยู่แล้วแหละอะไรประมาณนี้นั้นคนราศีมีนจะได้เงินก้อนใหญ่อ่าตนุพันธุแล้วยังได้กัมมะพันธุพันธุปัตตนีไปอยู่ในลาภะลาภะไปวินาศอืมได้ดีจากของเสื่อมสลายก็หมายถึงว่าได้ดีจากการขายบ้านขายที่เข้าใจไหมครับขายรถ ขายได้ทุกอย่างอ่ะบ้านรถที่ดินนะครับสามอย่างนี้ถือว่าดีถือว่าได้เงินก้อนนะครับโอเคยินดีด้วยต่อไปดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรอีกดวงหนึ่งออกจากราศีธนูมามังกรลาภะเหมือนกันสิบสี่มกราคมหกเก้าที่ดูตัวแปรเพิ่มเติมแต่อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนอรินะครับอริลาภะแปลว่าไม่ได้ขายนะจ๊ะทีนี้จะซื้อแล้วจ้ะคือพูดง่ายๆว่าคนราศีมีนเนี่ยเอาพูดง่ายๆนะขายบ้านได้เอาไปซื้อบ้านต่ออ่าประมาณนี้คือหมายความว่าอ่าแล้วคุณจะอยู่ไหนอ่ะถ้าคุณไม่ซื้อถูกไหม หรือบางคนอาจจะมีบ้านหลังเก่าแล้วก็มีอสังหาใหม่ ก็หมายความว่าคือบางคนอาจจะบอกว่า ประกาศขายแต่ว่าเดี๋ยวฉันพร้อมออกถ้าเธอซื้อเนี่ยฉันพร้อมออกอย่างเงี้ยอ่ะก็ก็ทำเรื่องสองอย่างพร้อมกันอาจจะเหมือนกับคือมันแล้วแต่คนนะเนาะว่าจะขายแบบไหนอีกแบบหนึ่งคือคุณอาจจะขายที่อื่นเช่นคุณอาจจะเหมือนกับไปอยู่คอนโดก่อนชั่วคราวแล้วก็ขายไปก่อนอะไรแบบนี้เพราะว่าบางคนมีอสังหาเยอะครับมีคอนโดมีบ้านหนึ่งหลังแล้วพอเวลาจะขายที่ก็ออกจากบ้านเนี่ยไปอยู่คอนโดชั่วคราวพอขายได้ปุ๊บก็ไปซื้อบ้านหลังใหม่อะไรแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับแต่มันเร็วเกินไปไม่คิดว่าน่าจะแปลว่าได้บ้านหลังใหม่แบบนั้นหรอกแต่บางคนอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการขายที่เพราะไม่ฉันไม่มีมรดกฉันไม่มีที่ดินอะไรแต่ว่า พอสิบสี่มกราอาจจะมีเกณฑ์ได้หนี้มาได้หนี้เป็นเรื่องของการได้สังหาหมายความว่ามีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านรถที่ดินบางคนบ้านบ้านอาจจะใหญ่ไปอาจจะยังไม่ถึงแต่บางคนอาจจะซื้อรถอันนี้จะง่ายขึ้นมีสิทธิ์จะได้ซื้อรถได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าบ้านรถที่ดินมีสิทธิ์จะได้ซื้อนะครับในวันที่สิบสี่มกราคมถึงวันที่สิบ ห้ามกราคม อ่ะขอโทษสิบสี่ มกราคมถึงสิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับโดยประมาณเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าจะได้สินเชื่อมาง่ายๆโดยการที่ก็จะได้กู้ได้ผ่อนเนาะทีนี้ พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งมั่นคงแปลว่าคุณจะต้องได้สิ่งเหล่านี้จะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนไม่ว่าจะซื้อขายที่ดิน ได้หมดนะครับหรือรถอะไรเงี้ยได้หมดดังนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงดีมากๆสำหรับคนราศีมีนยินดีด้วยครับกับครึ่งเดือนแรกมกราคมเปิดศักราชมาปังปุริเย่ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ